สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่ผมครับ Mr.K วันนี้ครับอยู่กับคลิปสอนเล่นสอนจัดทีมครับ ซึ่งวันนี้ครับอยู่กับมัลโก้ and หนวดขาว 6 ดาวครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ครับเป็นตัวละครที่เคยอยู่ใน tier 0นะครับหรือ tier God มาก่อน ซึ่งอยู่มายาวนานพอสมควรเลยนะ ถึงในปัจจุบันครับจะตก tier แล้วก็เหอะ แต่ความเก่งกาจของมันครับและการใช้งานได้ของมันครับก็ยังไม่หมดไปนะครับ เพราะตัวละครตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ดีๆครับถึงในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งในอดีตครับมันได้ขึ้นชื่อว่าเป็นกัปตันสายถึกครับที่ดีที่สุดในเกมนะครับ กัปตันสายถึกนะ แต่ถึงในปัจจุบันครับจะมีตัวละครอื่นๆ ที่จะถึกมากกว่ามันมาก็เหอะ แต่มันก็ยังเป็นตัวละครที่ยังดีอยู่มากๆครับ ซึ่งการเล่นของมัลโก้ and หนวดขาวครับ เป็นได้ทั้งกัปตันและเป็นได้ทั้งลูกเรือครับ ซึ่งการเล่นของทีมของมัน จะเป็นการเน้นยื้อ turn หน่อยนึง เน้นถึก เน้นยื้อ turn มีการฮิวเลือด มีการกินเนื้อทุก turn ครับ ถ้าคุณหาตัวละครครับที่สามารถทำให้คุณกินเนื้อได้ทุก turn ครับมัลโก้ and หนวดขาวครับคือคำตอบครับ เพราะมันมี skill ในการสลับตัวครับ skill สลับตัวของมันก็คือจะเปลี่ยนลูกแก้วของตัวมันเองครับ เป็นลูกแก้วเนื้อครับ แล้วก็จะ buff ทำให้ลูกแก้วเนื้อครับ เป็นลูกแก้วตรงสีของทีม1 turn ด้วยนะครับ แล้วเมื่อกดสลับตัวครับ มันก็จะล้าง buff ช็อตกับล้าง buff ปิดกั้นไม้ตายของทุกตัวในทีมลง1 turn นะครับ ถือว่าดีมากๆครับ ล้างช็อตและก็ล้างปิดกั้นไม้ตายของทุกตัวในทีม1 turn ครับ แค่กดสลับตัวครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วเป็นเนื้อด้วย เราจะได้มีเนื้อกินทุก turn ครับ ถือว่าดีมากๆครับ ถ้าใครตามหาครับตัวละครที่สามารถ heal ได้ทุก turn ไม่ใช่ heal ดิตัวละครที่สามารถกินเนื้อได้ทุก turn ครับมัลโก้ and หนวดขาวครับคือคำตอบนะครับ ส่วน skill ของมันครับก็จะแบ่งออกเป็น3 skill นะครับ เพราะมันเป็นตัวคู่ เรามาเริ่มจาก skill ของเจ้าหนวดขาวครับ หนวดขาวครับ skill ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับสายสีเหลืองครับ สีเหลือง 3.5 เท่า ค่อนข้างเยอะนะครับ 3.5 เท่าเนี่ยสีเหลืองครับ และจะเพิ่มให้กับสีอื่นๆครับ 2.75 เท่า และก็ทำให้ตัวเองถึกขึ้นครับ หรือได้รับ damage ลดน้อยลงครับ 20% นะครับ แล้วก็ลูกแก้วสีเหลืองก็จะเป็นลูกแก้วตรงสีของทีมนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมี damage แรงนะครับ ก็เพิ่มตั้ง 3.5 เท่าเนี่ยให้กับสีเหลืองนะครับ แล้วก็สีอื่นๆ สีอื่นๆนี่คือสีม่วง สีแดง สีฟ้า สีเขียวนะครับ ก็จะเพิ่มไป 2.75 เท่านะครับ แล้วก็ถึกขึ้นด้วย 20% ครับ ส่วน skill ของมัลโก้ครับก็คือจะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้กับสีม่วงครับ 3.5 เท่า และก็สีอื่นๆครับ 2.75 เท่า และก็เพิ่มค่า RCV ครับ 1.25 เท่าครับ และก็ทำให้ลูกแก้วสีม่วงครับเป็นลูกแก้วตรงสีของทีมนะครับ ก็หนวดขาวจะถึกขึ้น แต่มัลโก้จะฮิวแรงขึ้นครับ จะฮิวแรงขึ้น หรือกินเนื้อแรงขึ้นครับ ก็ต่างกันตรงนี้นะมัลโก้ฮิวแรงขึ้น หนวดขาวก็ถึกขึ้นนะครับ ซึ่งskill ของมันนะจากที่ผมพูดไปครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับสีที่เหมือนตัวเอง หนวดขาวเพิ่มพลังโจมตีของสีเหลืองมัลโก้เพิ่มพลังโจมตีของสีม่วง แต่ถ้าเป็นสีอื่นๆ สีอื่นๆ ก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยเหมือนกัน 2.75 เท่า หมายความว่าทีมของหนวดขาว and มัลโก้จะเป็นสีอะไรก็ได้ครับ มันเพิ่มพลังให้กับทุกตัวเลยนะ เพิ่มให้ทุกตัวครับ ส่วน skill คู่ครับก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครสีเหลืองกับม่วงครับ 4.25 เท่า ถือว่าเยอะมากๆครับ 4.25 เท่าเยอะมากๆครับ และก็จะเพิ่มให้สีอื่นๆครับ 3 เท่านะครับ แล้วก็เพิ่มค่า RCV 1.5 เท่าครับ และก็ถึกขึ้น 20% นะครับ และก็ลูกแก้วสีเหลืองกับสีม่วง จะเป็นลูกแก้วตรงสีของทีมนะครับ ซึ่งหมายความว่าครับทีมของหนวดขาวแอมมาโก้เนี่ยคุณจะใส่สีอะไรก็ได้นะ คือมันไม่จำกัดสีครับ แต่แค่ว่าถ้าคุณใส่สีเหลืองหรือสีม่วงเนี่ย มันจะเพิ่มพลังโจมตีเยอะกว่าสีอื่นๆ นั่นแหละ ก็ถ้าคุณจัดทีมหนวดขาวแอมมาโก้คุณอาจจะใส่สีแดง สีเขียว สีฟ้าลงไปในทีมก็ได้ แต่จะเพิ่มแค่ 2.75 เท่า ถ้าเป็นร่างคู่ก็จะเพิ่มไป 3 เท่านะครับ ก็ถือว่าจะเพิ่มน้อยหน่อย แต่ใส่ได้ครับ เพิ่มน้อยแต่ใส่ได้ครับ ก็เป็นเพิ่มเหมือนกันเนาะ ถึงจะเพิ่มน้อยหน่อย เพราะฉะนั้นครับ การจัดทีมของหนวดขาวแอมมาโก้เนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับทีมของลูฟี่งูครับ ซึ่งลูฟี่งูหรือลูฟี่เกียร์4หรือลูฟี่รอครับ ที่สามารถใส่ได้ทุกตัว หนวดขาวแอมมาโก้เหมือนกันครับ สามารถใส่ได้ทุกตัว แต่อาจจะใส่และอาจจะเพิ่มพลังโจมตีไม่เยอะสักเท่าไหร่ ถ้าไม่ใช่ตัวสีเหลืองหรือสีม่วงนะครับ แต่ใส่ได้ทุกตัวนะ ส่วน skill ไม้ตายครับคือจะฮิวเลือดครับ 20,000 ครับ ซึ่งการฮิวเลือด 20,000 ครับ คือการฮิวเลือดแบบเพียวๆเลยครับ 20,000 เลย ซึ่งไอ้เจ้า 20,000 ตรงเนี้ย ถ้าคุณโดน buff ลดค่า RCV ครับ จะไม่เป็นผลนะครับ เพราะอันนี้มันเป็นการฮิวเลือดที่ไม่เกี่ยวกับค่า RCV เลยครับ มันฮิวเลือดแบบตายตัวเลย 20,000 ครับ ไม่ว่าคุณจะโดนลดค่า RCV หรือ RCV จะเป็น0ครับ มันก็ฮิวเลือดไปเลย 20,000 นะครับ นอกจากจะโดนปิดกั้นการ heal นะ ปิดกั้นการ heal ก็จะ heal ไม่ขึ้นนะครับ แต่นี่คือเป็นพวกลดค่า RCV ก็ยัง heal ขึ้นนะครับ หรือ ICV คุณจะเหลือศูนย์ก็จะ heal ขึ้นนะครับ ก็เป็นการ heal เลือดแบบตายตัวเลย 20,000 นะครับ และก็จะเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับ ทั้งหมดเป็นลูกแก้ว สีม่วง สีเหลือง หรือลูกแก้วเนื้อแบบสุ่มครับ และก็ทำการลดเลือดของศัตรูทั้งหมดลง 30%นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นร่างคู่อีก 3 turn นะครับ ถือว่าเป็น skill ไม้ตายที่ดูไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะฮิวเลือดไปเลย 20,000 แบบตายตัว แล้วก็ทำ damage ลดเลือดของศัตรูทั้งหมดอีก 30% นะครับ แล้วเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดด้วย เป็นลูกแก้วสีเหลือง สีม่วง หรือลูกแก้วเนื้อนะครับ แบบสุ่มนะ ทั้งหมดแบบสุ่มนะครับ ก็ถือเป็นตัวละครที่ดี ซึ่งการเล่นของมันครับ เป็นได้ทั้งกัปตันและลูกเรือครับ จากที่พูดไปตอนต้น เพราะถ้าเป็นกัปตันครับ ก็เป็นกัปตันสายถึกที่ดีมากๆ ถ้าเป็นลูกเรือครับก็เป็นลูกเรือแบบว่าคอยช่วย heal คอยช่วยทำ damage คอยช่วยเปลี่ยนลูกแก้วได้ครับ อย่างเช่นทีมของเอเนลครับ ทีมของเอเนลที่ว่าต้องพึ่งการ heal มากๆครับ ทีมของเอเนลสมมุตินะ สมมุติผมจะจัดทีมของเอเนลครับ โดยหาตัวละครที่สามารถ heal เลือดได้ทำไงดี ซึ่งตัวละครที่สามารถ heal เลือดได้ทุกๆ turn ทุกๆ turn นะ มันมีน้อยนะครับ ซึ่งถ้าคุณต้องการ heal เลือดทุก turn เนี่ยอาจจะหายาก แต่ถ้าคุณหาตัวละครที่สามารถเปลี่ยนลูกแก้วเป็นเนื้อได้ทุก turn เนี่ย ต้องหนวดขาวแอมมัลโก้ครับ แค่คุณเอาหนวดขาวแอมมัลโก้ครับใส่ไปในทีมครับ เอเนลก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นทุก turn แล้วครับ เพราะหนวดขาวแอมมัลโก้ครับมันสามารถเปลี่ยนลูกแก้วตัวเองเป็นลูกแก้วเนื้อได้ และสามารถ heal เลือดได้ทุก turn ครับ เป็นการเพิ่มพลังให้กับเอเนลได้ทุก turn เลยนะ ซึ่งถ้าคุณไม่จัดทีมเอเนลคุณจัดทีมแบบสายถึกๆ คุณต้องการดอง turn นานๆ หาตัวละครที่สามารถเพิ่มเลือดได้ ก็หนวดขาวแอมมัลโก้ครับ skill ไม้ตายก็เพิ่มเลือดได้ skill สลับตัวก็สามารถเปลี่ยนลูกแก้วเป็นเนื้อ สามารถกินเนื้อ heal เลือดได้ครับ และตัวของมันครับค่อนข้างจะดีตรงที่สามารถล้าง buff ช็อตและล้าง buff ปิดกั้นไม้ตายได้1 turn แค่คุณกดสลับตัวครับ แค่สลับตัวก็สามารถล้าง buff ช็อตและ buff ปิดกั้นไม้ตายได้แล้ว1 turn นะครับ ต่อการกด 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ skill ติดตัวครับก็มีการล้าง buff ช็อตกับล้าง buff ปิดกั้นไม้ตายของตัวเองครับของตัวมันเอง 99 turn ครับหมายความว่าครับศัตรูจะไม่สามารถช็อตหรือใบ ปิดกั้นไม้ตายของตัวมันได้นะครับ ศัตรูจะไม่สามารถติดช็อตหรือปิดกั้นไม้ตายของไอ้เจ้าหนวดขาวแอมมาโกได้นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดี จะออกแนวเป็นสาย support ซะมากกว่าครับเป็นสายช่วยเหลือ support ซะมากกว่า แต่ถ้าเป็นกัปตันก็เป็นกัปตันที่ดีมากๆเลยนะ เพราะเพิ่มพลังโจมตีตั้ง 4.25 เท่าครับในร่างคู่นะครับถือว่าแรงอยู่นะเป็นกัปตันก็ได้เป็นลูกเรือก็ได้ครับเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้หลายแนวหลายทางเลยนะครับจะตี damage ก็ได้หรือจะเอาไปคอยยื้อ turn คอยฮิวเลือดก็ได้ครับ ส่วนสายไหมครับสายไหมของมันนั้นมัน บางคนก็ใส่เป็นสีแดงสีเขียวก็ได้บางคนก็ใส่เป็นสีแดงสีส้มก็ได้ครับก็แล้วแต่นะครับว่าคุณจะใส่แบบไหนซึ่งถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ global ครับคุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องไอ้เจ้าสายไหมก็ได้ครับคุณสามารถลบและใส่ใหม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรถ้าคุณใส่ผิดก็ลบได้ ไม่ต้องซีเรียสครับ โอเคแล้วผมไปจัดทีมให้ดูกันหน่อยดีกว่าเนาะ ว่าปกติครับถ้าผมเล่นทีมของหนวดขาวแอมมาโก้เนี่ยผมจะจัดทีมยังไง ซึ่งเอาตรงๆนะในปัจจุบันเนี้ยผมจะเล่นมันในฐานะลูกเรือซะมากกว่าแต่ก็มีบางครั้งบางโอกาสครับที่ผมเอามันไปเป็นกัปตันเพราะมันก็เป็นกัปตันที่ดีมากๆอยู่นะ ก็กัปตันสายสีเหลืองกับม่วง ซึ่งจะใส่สีฟ้าแดงเขียวก็ได้แต่จะเพิ่มพลังโจมตีน้อยหน่อยก็แนะนำว่าคุณจะเล่นจริงๆเน้นสี ม่วงกับเหลืองดีกว่าครับ ม่วงกับเหลืองที่ผมจัด ใส่ตัวอะไรก็ได้เนาะ <laughs> คือทีมของมันค่อนข้างจะไม่ตายตัวกับไม่มีความตายตัวเลยครับทีมของไอ้เจ้าหนุ่มขาวแอมาโก้เนี่ยไม่มีตายตัวเลยนะคุณจะใส่ตัวละครอะไรก็ได้ครับแค่ขอให้ว่า buff ได้หรือล้าง buff ได้ในด่านนั้นๆที่คุณเจอสมมติคุณเจอ buff ช็อตก็หาตัวละครที่สามารถล้าง buff ช็อตไปใส่ซะถ้าคุณเจอเกราะนู่นเกราะนี่คุณก็หาตัวละครที่สามารถล้าง buff เกราะได้เอาไปใส่ซะนะครับก็ทีมของมันก็ไม่ตายตัวนะครับไม่ตายตัวเลยคุณจะใส่อะไรก็ได้ใส่ไปเถอะขอแค่คุณสามารถแก้ทางในด่านนั้นๆได้ก็พอ ด่านนั้นคุณเจออะไรก็แก้ทางอย่างนั้นนะครับ โอเคไปดู skill ของมันกันเลย เป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้บ่อยนะครับค่อนข้างจะบ่อยเลยนะเจอด่านยากๆหรือด่านที่คุณต้องฮิวเลือดเพิ่มเลือดหาทางเพิ่มเลือดหาทางกินเนื้อ อะไรแบบนี้ถือว่ามันค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์มากๆสำหรับด่านอะไรประมาณนั้นนะ ถึงมันจะเป็นตัวละครที่ออกมาค่อนข้างจะนานพอสมควรแล้วก็ number มันอยู่ที่ 2,000 กว่าใช่ไหมในปัจจุบัน number ก็ปาไปประมาณ 2,600 2,700 แล้วก็ค่อนข้างจะเก่าแล้วครับ หนุ่มเขาไอมาโก้เก่าอยู่นะแต่ก็ยังมีคนเล่นมันอยู่นะครับเห็นไหมเพื่อนผมยังมีคนเล่นมันอยู่เลย เป็นตัวละครที่ยังดีจนถึงในปัจจุบันนี้นะครับ คือข้อดีของมันคือถึกแล้วก็เพิ่มเลือดได้นี่แหละคือข้อดีเลยตายตัวข้อเสียก็คือไม่มี buff อะไรเลย ไม่มี buff โจมตีไม่มี buff อะไรเลยให้กับทีมแต่ก็ยังมีการ heal เลือดและการล้าง buff ได้ก็ถือว่าเป็น จุดเด่นที่มาปิดจุดด้อยได้ครับ สลับตัวก่อน ซึ่งการเล่นของเขาไอมาโก้นะผมแนะนำนะให้พยายามกดสลับตัวทุก turn นะครับเพราะมันจะได้มีเนื้อออกมาให้กินนะครับ เห็นไหมพอกดปุ๊บจะมีเนื้อออกมาครับแล้วก็ฮิวเลือดได้ โอ้แรงไปหน่อย <laughs> ถ้าโจมตีครับหนวดขาว ก็เดี๋ยวผมยื้อ turn ไปก่อนนะครับเพื่อจะได้กด skill ไม่ตายให้รับชมกันนะครับ ถ้าโจมตีของมัลโก้ ถ้าคุณต้องการหาพวกกัปตันสายสีเหลืองหรือกัปตันสายสีม่วงก็ไอ้เจ้านี่ก็คือคำตอบนะครับเพราะในปัจจุบันนี้กัปตันสายสีเหลืองเหรอ กัปตันสายสีเหลืองแบบเพียวๆเนี่ยมันมีแค่ไอ้แชงร่างเก่าครับแชงร่างสีเหลืองตัวเดียวเลยนะที่เป็นกัปตันสายสีเหลืองเพียวๆนะซึ่งแชงตัวนั้นก็ค่อนข้างจะ กากมากๆแล้ว ถ้าคุณต้องการเล่นสีเหลืองก็มีอยู่แค่ไอ้เจ้าหนวดขาวไอ้มัลโก้หรือไม่ก็คุซันสีเหลืองครับแค่นั้นเลยนะ แต่ถ้าจะเอาแบบว่า damage แรงๆหน่อยผมว่าหนวดขาวไอ้มัลโก้ครับคือคำตอบนะครับเพราะมันเป็นกัปตันที่เพิ่มพลังโจมตีได้เยอะถึง 4.25 เท่านะครับก็เยอะมากๆส่วนไอ้เจ้าคูซันก็เพิ่มเยอะนะแต่เพิ่มน้อยกว่าหนวดขาวไอ้มัลโก้ครับ ส่วนมาตรละครคู่เนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบว่าหลากหลายกว่าตัวละครเดี่ยวนิดนึงอะนะ ซึ่งในสมัยก่อนครับมันก็ติดอยู่ใน tier 0ค่อนข้างจะนานอยู่นะ อยู่ประมาณเกือบครึ่งปีมั้งเป็นตัวละครที่คนนิยมกันมากๆในสมัยที่ออกมาใหม่ๆถึงในสมัยนี้จะไม่ใหม่แล้วแต่ก็มีคนนิยมเล่นอยู่ตลอดนะครับเพราะมันเป็นตัวละครที่ใช้งานได้หลากหลายนาทีกัปตันก็ได้ลูกเรือก็ดีเป็นตัวละครที่คอยช่วยเหลือทีมค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะ แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนเป็นร่างคู่ล่ะไอ้ตรงจุดเนี้ยถ้าเปลี่ยนเป็นร่างคู่ถ้าสมมุติผมเป็นหนวดขาว ถ้าผมเปลี่ยนเป็นร่างคู่ร่างคู่ก็จะเป็นสีเหลืองถ้าผมเป็นมัลโก้ ผมเปลี่ยนเป็นร่างคู่ก็จะเป็นสีม่วงนะครับก็ตรงจุดนี้จะนับร่างต้นนะครับว่าร่างต้นคุณเป็นสีอะไรก็จะเป็นสีนั้นนะ สำหรับร่างคู่นะครับ มา skill ไม่ตายครับ ลดเลือดครับ 30% นะครับแล้วก็ฮิวเลือด 20,000 ซึ่งเอาจริงๆนะครับถ้าคุณต้องการกดใช้ skill ไม้ตายของมันเนี่ยแนะนำให้กดสลับตัวก่อนนะครับให้กดสลับตัวก่อนถึงจะกดใช้ skill ไม้ตายนะครับเพราะมันจะได้ buff นี่ครับ ทำให้ลูกแก้วเนื้อครับเป็นลูกแก้วตรงสีของทีมนะครับแนะนำว่าให้กดสลับตัวก่อนใช้ท่าไม้ตายนะครับเพื่อ buff นี้ครับแล้วก็กด skill ไม้ตายไปเลย skill มันสวยงามดีนะ หิวเลือด 20,000 ครับและเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดนะครับโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับไอ้เจ้าหนวดขาวแอมมัลโก้ เป็นตัวละครที่เก่าแล้วแต่เก่าอยู่ครับและดีมากๆครับใครมีอยู่ก็อย่าลืมลองหยิบมาเล่นลองจับมาเล่นดูนะตัวละครตัวนี้เก่งมากๆครับโอเคครับยังไงก็อย่าลืมไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะสวัสดีครับ